มื้อนี้พามาตลาด อำเภอวารินจังหวัดอุบลครับ บ่ได้มาเดือนหนึ่งละ
โอ้ยบ่กล้าซื้องัวสีนั่นซื้อได้ลูกเมีย
เดี๋ยวจะพาเบิ่งราคางัว เห็นแม่ลูกสามโคมก็เลยอยากทายเก็บราคาไปก่อน ยายค่ามันเท่าไหร่ครับแม่ลูก
แม่ลูก54,000โอ้
54,000ลูกประมาณสองตัว135อยู่ครับ54,000ลูกตัวเถิก งัวหาย แม่มันสดเลยพี่น้องอุ้ยแดด
หา เขาหรือว่ามึง
เดี๋ยว
ที่แนมหาอย่างบ่แนมมึง
แม่135อยู่ครับ
แกจะรู้
น้ำไตยาวดีขาแข้งใหญ่ดี ลูกตัวผู้54,000
หาขายกูซะหา
3-4 เดือน
เอา9,000ไป
อยู่นำกันถือว่าคือว่าตีกันถือว่าได้เขาให้กันได้ยินอยู่
โอ้ยก็เขาให้นี่ก็ขายอ้ายใช่
54,000
53,000ครับ53,000ครับ
โอ้ 53
แม่ท้องอีกแล้ว
โอ้ยเขาถ่ายทอดให้เบิ่งซื่อๆดอก
โคมนั่นเท่าไหร่ครับแม่ลูก เนี่ย
54,000
54กัน ลูกตัวผู้ แม่เกือบ140เลยพี่น้อง54ลูกวัน5-6 เดือน พ่อลูกแดงๆนี่เท่าไหร่ครับ
58,500แม่มันทับแล้ว2
58,000
เดือนผ่าน2 เดือน
แม่มันสมโตหรือสมหลอดไหมครับ
สมหลอดสมหลอดมีหลอดอยู่ สมหลอดมีหลอดนำ
58,000ลูกแดงๆ5-6 เดือนแม่มันเนื้อหนังดีนะครับ ลูกประมาณสองนี่นะครับ58,000 บาท เนื้อหนังดีนะพี่น้อง
เอารอ
58,000ลูกตัวผู้ทั้งสามโคม54,000อันนี้53,000โอ้สี่ทั้งสองโคม ตัวนี้58แม่ลูกกันหลายพี่น้องย่างสองรอบเลย พาเบิ่งราคางัววาริน แม่ลูก ขอบคุณนะครับ สอง งัวสาวนี่พี่น้อง สาวพร้อมสม 145 อยู่ ขาแข้งใหญ่ดี 52,000 หน้าคมนี่ นี่ราคาเท่ากัน
55,000
โอ้ นี่ 55 สีแดงกว่า สีนี่ โอ้ หน้าคมกว่า เครื่องเขาจัดกว่าครับ สูงไล่เลี่ยพี่น้อง 140 บวกคือกัน 54,000 กับ เอ้ย 52,000 กับ 54,000 บ่
ตัวนี้ 55,000 ตัวนี้ 52,000
อ๋อ 55,000 นี่ 52,000 ราคาฮ้อง 55,000 เครื่องงาม 50,000 โอ้ย อุ้ย 55,000 ขาแข้งใหญ่ดี สีแดงกว่าครับ 55 55,000 พอซื้อทั้งสองตัวเหรอครับ งัว เป็นงัวหลักห้า เป็นงัวงามนะครับ เนื้อหนังเกลี้ยงเกลาดี สีแดง 52 นี่โครงสร้างใหญ่ หนังหนาซาใหญ่ดีตัวนี้ 52 เป็นราคาฮ้องครับ ต่อรองได้ 52 หูยาว เอามาสองตัวบ่ครับ
ตัวหนึ่งครับ
โอ้ งัวท้องหรืองัวแยกออก
ตัวนี้เพิ่งผสมโตครับ
บ่ โคมไปโดนแล้วบ่ครับ
ก็ได้เดือนกว่าๆแล้วครับ
เออ ตั้งไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ 53,000 ครับ
53,000 53,000 งัวสาว หนอกใหญ่ดี 135 อยู่ครับ 53,000 บาท ต่อรองได้ ขอบหูดำนี่ ขอบหูดำ นี่งัวเครื่องดำ หัวเท้าหน้าเท้าหลังดำ เออ เพศก็ดำ แต่ผมมัก เอาขาบ่หนีบเลยพี่น้อง ขาโค้ง ตัวนี้โครงสร้างใหญ่นี่ พอซื้อ ถืกฝนแน่
ขาดน้ำเลี้ยงแน่นะ
เออแต่หนังมันหนาโครงสร้างมันใหญ่
งัว ขาทึ่มขาใหญ่
ถ้าเป็นผม ผม สิซื้อตัวนี้เด้ครับ ผมมาโครงสร้างมัน
ต้นนี้
โอ้ต่อรอด
ขานั่นมันสิสูงฮอด150นี่
แม่น
มันยังหนุ่มอยู่เอ้ยยังสาวหน่อยอยู่
งัวน้อย คันสมถ้าติดนี่สามารถเป็นงัวเงินแสนเลยครับงัวโครงสร้างเขาโครงพวกความสูงพวกเครื่องนี่ครับ เอามาสามตัวเนาะ
แม่นครับ
อันฝากเบอร์ไว้บ่ครับ สะดวกบ่
ฝากได้ครับ 098
098
241
241
5650
5650
ครับผม
อยู่อำเภอ
อยู่อำเภอตระการพืชผล
ตระการบ้านน้ำคำ
ครับ แม่น
จังหวัดอุบล
ครับผม
อยู่เฮือนอยู่หยังมีบ่
อยู่เฮือนก็มีเป็น 10 ครับ
โอ้ มีงัวแบบใดราคาใดนะครับ
มีเบิดทุกราคา
งัวสาว งัวแม่ลูก
งัวสาว แม่ลูก แม่ม่าน
แม่ม่าน
ครับ
หาพี่น้องอยู่ทางตระการเด้อ คันอยากได้งัวไว้เลี้ยง
ซุ้มสอริมเขื่อน
ซุ้มสอริมเขื่อน
ครับ
พี่น้องอยู่ใกล้ทางตระการ คันอยากได้งัวเลี้ยง หรือว่าอยากได้ไปทำกำไร ลองโทรหาเบิ่ง
เออ
ว่าไปเยี่ยมไปชมไปเลือกไปเบิ่งได้ครับ
ซุ้มสอริมเขื่อน
อยู่ตระการ
ครับ ตระการพืชผล
อันนี้มาโฆษณา ซอยโฆษณาไปพี่น้องอยู่ทางตระการนี่ครับ 55 52 ตัวจริงมันงามนะครับ แสงมันบ่ได้ปานใดพี่น้อง ตัวจริงนี่แดงนี่ ถึงขั้นไหม้เลยอะ พอดีมื้อนี้อากาศมันครึ้ม
ราคาแสนก็มีอยู่บ้าน
เออ อยู่บ้าน
มีหลายตัว มีเป็น 10 แม่ม่านก็มี แม่ลูกก็มี
พี่น้องก็ฝากไป อยู่ใกล้ก็ไปเบิ่งอยู่ตระการนะครับ ขอบคุณเด้อ สวัสดีครับ สาวน้อย นั่นแหละเจ้าของ เล็งสาวน้อยไปแล้ว เจ้าของอยู่ไหนน้อย หนานี่ ขาแข้งก็ได้เลยพี่น้อง เพิ่นฮ้องเท่าไหร่ครับ
นะครับ
นี่
จักเขาไปบ่เนี่ย
ฮู้ราคามันบ่
เพิ่นว่า 40,000 กว่าเพิ่นว่า
งัวหลักสี่ 40,000 กว่า น้ำเตะมันยาวอยู่นี่ 135 อยู่ สาวน้อยครับ งัวมันบ่ฮอดปีแล้วครับ เบิ่งแผ่นหลังมัน 40,000 กว่า เจ้าของบ่อยู่ เออ
เอาเลยเนี่ย ผู้หนึ่งครับ
เอาแล้วบ่
ซื้อละ
ลูกผู้ ลูกผู้นี่เท่าไหร่ครับ 56,000 แม่ 135 อยู่ ลูกเพิ่งได้วันอาทิตย์ บ่น่าเกินนี่นะครับ นี่หน่วย 56,000 นี่ผมอยู่สูงเนี่ย คนหลาย <laughs> 56,000 แม่ลูกก็หลาย แม่สาวมีทุกสายพันธุ์ครับอยู่นี่ มีโอกาสก็มาเยี่ยมชม งัวสาวยายฮ้องเท่าไหร่ครับนี่ ยาย งัวสาวเท่าไหร่ครับ ยายฮ้องเท่าไหร่
55 จ้า
55,000 โอ้ สั่นเลย แดงใหม่ดิ 55,000 โอ้ งัวสาว สาวน้อยเนาะ บ่น้อยแล้วครับนี่ กลางๆ แหละ งัวปีกว่าแล้ว ถ้าเป็นชาโลเล่ เป็นพวกแองกัสนี่ก็พร้อมสม 13 14 เดือนนี่ก็เป็นสัตว์ ไอ้พวกบราห์มันนี่ประมาณ 18 เดือน 16 เดือน ถ้าสมบูรณ์ก็เป็นสัตว์ครับ 50 55 แดงใหม่ดีครับ น้ำไต้ยาวดี เครื่องดำครับ ขอบหู เพศ หาง 55 เดี๋ยวจะพาเบิ่งแม่ลูกนำสองโคม เอาราคาพอฟังก่อน ต้องหันแม่ลูกผู้สามโคมนี่ เอาแม่ลูก แม่ตั้งไว้เท่าไหร่ครับนี่ หน้า ตั้งไว้เท่าไหร่ครับ
60,000 กว่าครับ
หลักหก งวดหลักหกพี่น้อง โคมนั่นก็หกคือกันบ่ 63 โคมน่ะมันสิพอซื้อกว่าพี่น้อง เพราะแม่มันสด 62,000 เบิ่งก่อน 62,000 เครื่องดำเหมือนกันครับ เพศหาง ขอบหูปาก ลูกตัวแม่ 2-3 เดือนนี่ อุ้ย 60,000 กว่าทั้งสองโคม นี่ก็ราคาเกษตรกรเหมือนกันล่ะครับ งัว 5-6 หมื่น พอได้เลี้ยง พอได้ล่าม พอได้ผูก ถ้าเป็นผม ผมก็สิมักแม่มันสดกว่าครับตัวนี้ 62 แล้วก็แม่ลูก เท่าไหร่ครับแม่ลูก
50,000 กว่าครับ
50,000 กว่า
ลูกเถิก
เอ้า ลูกผู้ ลูกผู้พี่น้อง งัวลูกทับสองพร้อมเลย
ครับ ลูกสองตัว
ล่ามลึกดี 62 โอ้ เจ้าด้วยกัน ถ้าเป็นผม ผมสิเลือกตัวนี้นะครับ เพราะเบิ่งราคาการตั้งนี่หลัก 62 เขาก็ การต่อรองเขาสิต่อรอดเลยนะครับ พอเลี้ยงแม่มันสด งัวลูกตัวเดียวมั้ง เออ แม่นว่าเบิ่งเขามันเนาะ น้ำไตมันก็มีเด้ พอเลี้ยงอ่ะ สองโคม เอาฝากเบอร์ไว้บ่ครับ สะดวกบ่ สองโคมเด้อพี่น้อง
เบอร์ใดแล้ว
เออ บ่ มาจากอำเภอใดครับตัวนี้
มาจากกาญครับ
ตะการ อุบล ขออนุญาต สวัสดีครับ มาจากตะการเด้อ
อุบลนี่ครับ
วารินบ่ได้มา บ่ได้ถ่ายเดือนหนึ่งแล้ว ข้าได้ขายงัวอยู่
ตาย มันยังดอกครับพี่เนี่ย
พาเบิ่งของแดงๆ ใหม่ๆ กันพี่น้อง ย่างลวงมาใส่
เบิดอยู่ เบิดอยู่ มาได้ค่ำๆ อีกว่างัว งัวอันนี้ขายอยู่ งัวขายออกเบิดแล้ว
ลูกตัวแม่ประมาณ 2 เดือนครับ
แต่งัวหมูลูกออกมาพวก
โอ้
อยู่ที่เรากล้วยที่
เออ เบิ่งอีกจักสองโคม โอ้ มีแม่ลูกกับงัวสาวนำ ให้ห้องเท่าไหร่
140,000 ครับ
งัวงามพี่น้อง งัวงาม แม่มันเกือบ 150 ครับ 145 บวกแน่นอน เกือบ 150 โอ้ 140,000 แม่สาวนี่นะครับ
แม่สาว 40,000
48,000 เดี๋ยวถ่ายสาวไปก่อนสองตัวนี่ นี่ 48,000 ก็ 140 อยู่ครับ น้ำไตยาวดี เครื่องดำคือกันครับ ขอบหูปาก เพศ 48,000 นั่นเลยครับ มาจาก โอ้ ของอ้ายนี่ 48,000 เพศดำ 48,000
แปดต่อได้อีกหลาย
เพราะว่าลูกเขาก็ได้
เพิ่นก็มาถามามงัว งัวมันยืนเชิดยืนงามเขาก็ถามเลยพี่น้อง เครื่องข้าวได้เขาก็ถาม โอ้ ผมเจอที่เด็ดผมแล้วเป็นงัวโบดงัวสาวเดี๋ยวสิถามไป เอาให้พี่น้องซื้อขายกันก่อนพี่น้องพอดีเอื้อยแล้วมาถามราคางัว ไม่ใช่ถามราคางัวโบดเนี่ยนี่สาวนี่
งัวบ่ได้35
35
เออ 35,000
งัวสาวนะครับเนาะ
งัวสาวกำลังพร้อมสิสมเนี่ยมันโค้มหมู่แล้ว
ตัวนี้เป็นสาวหรือแม่ลูกครับ
ว่าน้อยอยู่มันว่าสาวดอกซ้ำ
มันแม่ลูกหรือแยกมา
สงสัยสิเป็น
หรือของคนอื่นของใหญ่ตัวเดียว
ของคน
ของใหญ่โบตัวเดียวนี่
มองกับตัวนี้
โอ้ตัวนี้แยกลูกมันออกบ่
เออ
เท่าไหร่ครับตัวใหญ่นี่
ตัวใหญ่ได้ 50,000
50,000โอ้ เนี่ยเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งโบสถ์ก่อน โบสถ์โบสถ์โบสถ์ เห็นโบสถ์บ่ได้ก็ต้องย่างใส่นี่35,000 35 เป็นราคาห้องครับต่อรองไหน35เอองัวโบสถ์เนี่ย ตัวใหญ่เท่าไหร่ก็ใหญ่ลืมแล้ว
50,000
50,000เออ50,000แม่แยกลูก 160พุ่นละครับนี่สูงใหญ่ 50,000เออ
ของซื้อของขายเนาะถามกันเบิ่ง
35,000ห้องต่อรองได้
เออต่อรองได้
8ครับที่7
ง่ายฝากเบอร์ไว้บ่สะดวกบ่
หือ
เนี่ยมีเบอร์โทรบ่
มี
เบอร์โทร
มี
0
083
083
128
128
3033
3033ว่าอยู่อำเภอไหนครับ
พระเดช
โอ้เดชอุบลขอบคุณครับ
ตำบลบัวงาม
สวัสดีครับโอ้ตำบลบัวงามเดช
สนใจไปเลย
อยู่ใกล้ทางเดชครับหาเบิ่งแม่ลูกอีกโคมอ้ายแล้วขายแล้วล่ะครับ90,000กว่าเอองัวงามครับ ลูกมันย่นดีครับ ขาแข้งก็ได้นะครับ ขาใหญ่ดีงัวลูกผสมทางโตงามๆขามันจะออกนี่ครับ ประมาณนี้ ช่วง มันสิย่นๆแหน่จักหน่อยครับ ราคาสูงเลยพี่น้อง ถ้าเอาไปก็จะเฮ็ดเขานี่ คู่นี้90,000กว่า ขายแล้วเด้อพี่น้อง มักลูกมันอยู่ ลูกมันแดงใหม่ดิ เบิ่งถ่าย 90,000กว่า เอาขอบคุณเด้อให้สวัสดีครับ โอ้ยคนหลายครับตลาดแตกบ่ได้ถ่ายมา เป็นเดือนแล้ว
จังว่าเอาถือไว้ให้
อ๋อ <laughs> นึกว่าแต่ลุง
อยากตำบักตัวอยากหยัง
ไปว่า
สั่งเขาเลย
32
สาวน้อย
ขายรถครับ
เอาแน่33,000
32,000 นี่
ห้องตัวนั้น36ตัวดำนั่นก็35ตัวแดง36ตัวนี้32แถมแว่น้ำตัวหนึ่ง36สวมเลยสองมือตัวนั้นไม่สวมก็มีอยู่นี่
นี่ร้านเอง
นี่บ่ครับ36
36นี่
36ครับผสมเรียบร้อยได้ครับเด้อ
สวม
ผสมCY160มีคลิปมีหลอดมีใบ
36,000
ผสม CY160 ผสมได้2มื้อบ่ตัวพี่ตัวน้อง
งัวสาว
ครับงัวสาว
ม่านสาวม่านสาวโอ้สม
สม
สมไว้จักเดือนแล้วครับนี่
สมได้2มื้อครับ
มันจะได้สองมือ
มันขึ้น
บ่ได้ตัวกันได้ไหม้
โอ
ใบก็มี
น้ำมันออกแล้วครับสังเกต
น้ำมันออกบ่แม่นมันติดอยู่บ่จ๊ะ
เอา 36,000 ห้อง
35
ครับ
มีใบมีหลอดสมไปแล้ว
ครับผมมีใบมีหลอด
สมมาตร
อันนี้ก็
ตัวนี้35บ่ครับ
ครับ35
งวดแยกลูก
แยกลูก
นมมีร่องรอยการดูดครับมีลูกมาแล้วตัวนี้35 135บวกลบอยู่ครับ อันนี้ดิแดงหน่อยนี่
อันนี้35คือกันครับ
35สาวน้อย
ครับสาวน้อย10 เดือน อนาคตมวยเงินแสน ครับ
<laughs> เบิ่งแผ่นหลัง
มวยเงินแสนต่อยลุมพินีราชดำเนินพุ่นน่ะ
30,000 35,000นี่เลยครับตัวน้อยหน่อย
ตัวนั้น33
33,000
21,000
โอ้งัวผู้
500
ผู้นี่21,000ตัวนี้32 33ครับ ราคางัวพาเบิ่งราคา
ครับ
แต่ตัวนี้พอซื้ออยู่นี่
ครับ
36
36ผสมCY160 ได้2มื้อ
งัวเป็นสัตว์เหรอครับ มีน้ำนะ ทั้งหมดจักตัว สี่เนาะครับ
สี่ตัวครับ
ครับ ฝากเบอร์ไว้บ่ครับ สะดวกบ่
ครับ 085
085
906
906
9109
9109
ครับ ตระการอุบลครับ
ตระการอุบล ขอบคุณครับ สวัสดีครับ งัวอยู่ตระการครับ